ขอขอบคุณศาสนากับสิ่งดีๆที่เธอให้มา ขอขอบคุณศาสนาที่แห่งสารรวมสายใหญ่ จะตอบแทนทั้งหมดด้วยความดี ที่เธอทำให้เรามาพบกัน ฉันสัญญา
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ผมขอแสดงความยินดี กับท่านพี่น้อง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความเมตตาให้มีอายุยืนนานมาจนกระทั่งได้พบกับเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่งในวาระนี้ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า รอมฎอนได้มาถึงพวกท่านอีกแล้วนะอีกวาระหนึ่ง เป็นซะห์ คือเป็นเดือนที่ ประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบัญญัติการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน แก่ พวกท่าน ในเดือนรอมฎอนนั้นประตูสวรรค์ถูกเปิด และประตูนรกถูกปิด บรรดาหัวโจกของบรรดาชัยฏอนถูกล่ามโซ่ เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เกียรติ เหนือเดือนทั้งหลายเพราะเป็นเดือนแห่งการแบ่งปันความดี การกระทำความดี มีการทำมีการสร้างทำแล้วก็ มีเมตตาต่อผู้ยากไร้มีการเลี้ยงอาหารละศีลอด มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในเดือนรอมฎอนนั้นมีค่ำคืนหนึ่ง มีภาคผลในการปฏิบัติอิบาดะห์ประเสริฐกว่า 1,000 เดือน 1,000 เดือนนี่กับว่า คิดแล้วก็ประมาณ80 กว่าปี83 83 84 ปี ทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ดูในเฟซนะฮะ แต่ว่ามีข่าวคนนั้นเสียชีวิตคนนี้เสียชีวิตอายุ72 ปีบ้างอายุ80 ปีบ้างอายุ82 ปีบ้างแต่ผมนี่ตรงๆผมเลยไปแล้วครับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ทุกคนในครอบครัวจะร่วมมือกัน รับประทานอาหารซุฮุร ร่วมกันละศีลอด ขอดุอาที่ขอก่อนละศีลอดนั้น มีความสำคัญ เพราะจะได้รับสนองตอบการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ความว่าก่อนถือศีลอดเนี่ย เราจะขออะไรก็ขอ ก่อนละศีลอด และอัลลอฮฺจะตอบรับสนอง ตอบรับเสมอ เดือนรอมฎอนเป็นเดือน ร่วมการปฏิบัติความดี มีการถือศีลอด มีการละหมาดตะเราะวีห์ มีการอ่านกุรอานมีการบริจาคทาน มีการขอดุอา มีการกล่าวซิกรุลลอฮ์ มีการ อิสติฆฟาร์ มีการให้ขออภัยโทษ ซึ่งกันและกัน ในเดือนรอมฎอนนั้น ท่านญิบรีล จะลงมาทบทวน การอ่านกุรอานกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปีละหนึ่งครั้ง ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถึงแก่กรรม ท่านญิบรีลได้ลงมาทบทวนอัลกุรอานกับท่านนบี 2 ครั้ง ก่อนท่านมีตาย ด้วยความประเสริฐของเดือนรอมฎอน สมควรที่เราทุกคนจะต้องฉวยโอกาสในการตักตวงความดีไว้ครับพี่น้องครับ ก็ในช่วงนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ วัลลอฮุยะฮดีนะญะมีอันอิลาสวาอิสบีลพบกันใหม่นะฮะในโอกาสหน้าในเดือนนี้แหละครับ ในอันตาว่าโอกาสหน้าครับแล้วก็ อิลัลลิกอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คุณเคยรู้สึกหลงทางไหม หรือบางครั้งที่เรามักตั้งคำถาม แต่ยังไม่สามารถหาคำตอบที่เหมาะกับสิ่งเหล่านั้นได้ เขาว่ากันว่า 3 สิ่งที่ทำให้เรา move on ให้กับชีวิตตัวเองได้ดีที่สุดคือ ความชอบ ความสนใจ และความถนัดที่แตกต่างกัน เพราะในแต่ละเส้นทาง คุณอาจเจอกับคำตอบที่ใช่ อย่างที่พวกเราค้นพบที่นี่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนบริหารธุรกิจ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงห้องเรียน SASANA ในรายการ Sasana Ramadan ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้มาพบกันในรอบ1ปีนะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนบริหารธุรกิจจัดรายการ Sasana Ramadan ขึ้นมาเพื่อที่จะได้มอบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกี่ยวกับความรู้ในช่วงของเดือนรอมฎอนให้ท่านพี่น้องที่กำลังรับชมติดตามนะครับได้เรียนรู้ถึงฟาดีละห์ถึงคุณประโยชน์ของเดือนรอมฎอนไปพร้อมๆกัน อัลฮัมดุลิลละห์ครับในช่วงเวลาที่เราได้ถือศีลอดแล้วก็ได้ทำอิบาดะห์นะครับที่เราจะต้องก้าวผ่านไป ในช่วงวิกฤตของโรคระบาดโควิด -19 เราก็ต้องดูแลตัวของเราให้ดีนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังที่แข็งแรงในการทำอามัลอิบาดะห์วันนี้ช่วงของห้องเรียน SASANA วิทยากรที่รับเชิญนะครับที่จะมาพูดคุยกับผมในหัวข้อบัญญัติอิสลามเกี่ยวกับการถือศีลอดนั้น เป็นถึงหัวหน้าหมวดอิสลามศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนบริหารธุรกิจครับขอต้อนรับท่านอาจารย์สมทวีมานวงศ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์สมทวีมานวงศ์ครับ วันนี้เรามีโอกาสที่ได้มานั่งคุยกันนะครับในช่วงรายการของห้องเรียน
ครับผม
SASANA อัลฮัมดุลิลละห์สบายดีนะครับอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับรอมฎอนกะรีมนะครับ
ก็ ครับผมรอมฎอนกะรีมครับก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องดูแลตัวเองนะครับอาจารย์นะเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดโควิด
ครับผม
-19 ก็กำลังระบาดหนักนะครับ ผมอยากจะทราบถึงว่าจริงๆแล้วในเดือนรอมฎอนเนี่ยเราหลายๆคนมีอายุที่บางคน10ปี15ปี20ปี60ปีเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นอยากจะทราบว่าฟอดีละห์หรือความสำคัญหรือประโยชน์ของเดือนรอมฎอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ เดือนรอมฎอนเดือนอันประเสริฐนะครับซึ่งเรา ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยที่เราพูดกันก็คือรอมฎอนกะรีมนะครับ
ครับอาจารย์
ก็คือเดือนที่ประเสริฐซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับมีเป็นเดือนที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติ
ครับ
การถือศีลอดลงมานะครับในรอบ1ปีเดือนรอมฎอนนะครับเป็นเดือนที่9ของปฏิทินอิสลามนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ อืม
ได้กล่าวไว้นะครับในหะดีษอัลกุรซีซึ่งถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยนะครับ
ครับผม
ได้กล่าวไว้ว่าภาคผลบุญนะครับในการทำความดีในทุกๆความดีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทวีคูณให้10เท่า ถึง700เท่า
ครับผม
ส่วนการถือศีลอดเนี่ยเป็นภาคผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอานะอัจซีบิฮิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้ที่ตอบแทน
อืม ครับผม
ในภาคผลบุญอันนี้เอง
ครับผม
นั่นย่อมไม่แสดงให้เห็นว่า มันมีความภาคผลที่แบบไม่สามารถที่จะ
อืม
ขนานับได้
ครับผม
นะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันมีค่ำคืนหนึ่ง
ครับผมอาจารย์
ซึ่งคือค่ำคืนไลลาตุลกอด
อ๋อ
ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าคอยรุนมินอัลฟิชะห์ในค่ำคืนเนี่ยถ้าใครประสบกับมันความดีก็ได้ถึง
ครับผม
1,000 เดือนนะครับ
มีเฉพาะในช่วงของเดือนรอมฎอนเท่านั้น
ของเดือนรอมฎอน
นั่นหมายความว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าการถือศีลอดเนี่ยเป็นอิบาดะห์หนึ่งซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาใช้เราใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ซึ่งอิบาดะห์อื่นๆเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะตอบแทนผลบุญโดยที่บอกไว้ว่าถึง700ความดีแต่ในการทำอิบาดะห์ที่เรียกว่าการถือศีลอดเนี่ยนะครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าเป็นการตอบแทนที่เราไม่สามารถที่จะขนานับได้อยู่ที่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบแทนให้กับเราเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ
อ๋อนั่นคือฟอดีละห์หรือความประเสริฐในช่วงของเดือนรอมฎอนอาจารย์ครับเมื่อความประเสริฐหรือฟอดีละห์ประโยชน์ในช่วงของเดือนรอมฎอนมีหนำซ้ำยังมีคืนไลลาตุลกอดเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนนะเพียงเดือนเดียวในรอบ1ปีอีกเนี่ยผมอยากจะทราบว่า ฟัรดูหรือจุดเริ่มต้นในการประทานเดือนรอมฎอนลงมาเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นยังไงครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์
ครับอาจารย์
อายะห์ที่183เนี่ย
ครับ
ยาอายุฮัลลาซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลาซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน
ครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำ กล่าวไว้ว่ายาอายุฮัลลาซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ซึ่งที่ศรัทธาทั้งหลาย
ครับอาจารย์
กุติบะอะลัยกุมุสซิยามการถือศีลอดนั้นได้ถูกบัญญัติลงมา เหมือพวกเจ้าเหมือประชาชาติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่ถูกบัญญัติมาให้กับประชาชาติก่อนหน้านี้นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปิดท้ายด้วยอายะนี้ว่าละอัลละกุมตัตตะกูน
ครับผม
หวังว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจะได้เกิดความจำเกรงในการปฏิบัติ
อืม
ตามสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติไว้
นั่นคือหลักฐานจากอัลกุรอาน
ใช่ครับ
ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้เรา
ซึ่ง การบัญญัติการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยในยุคอุมมะห์ของพระเจ้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับผม ครับ
ได้เกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ศักราชที่2ในเดือนชะบาน
อืม ครับผม
ก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนในปีนั้น
ครับผมครับ
ซึ่งถ้านับจากระยะเวลาก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ก็จะได้ใช้ชีวิตในช่วงรอมฎอนในช่วงชีวิตของท่านเนี่ย
ครับ
โดยประมาณ9ปีก่อนที่ท่านจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อ๋อ ครับผม คือฟัรดูในเรื่องของการถือศีลอดในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยถูกประทานลงมา
ใช่
ในปีฮิจเราะห์ที่2นั่นหมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์ เป็นเวลา2ปีพอเข้าปีที่2ในเดือนชะบานอัลลอฮฺตะอาลาก็ลงวะฮีลงโองการในเรื่องของการถือศีลอดมา
ครับผม
ระยะเวลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนประมาณ
ประมาณ9 ปีครับ
9 ปีอาจารย์ครับมีหลักฐานอะไรเกี่ยวกับหะดีษ พูดในเรื่องของการถือศีลอดบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
หลักฐานก็หลักฐานเรื่อง พื้นฐานของอิสลามเลย
ครับอาจารย์
ครับก็คือ ซึ่งบันทึกโดยท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา
รอฎิยัลลอฮุอันฮุครับ
บุนิยัลอิสลามุอะลาคอมซินชะฮาดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ วะอิกอมิสศอลาฮ์วะอีตาอิซซะกาฮ์ วะฮัจญินบัยติวะซอมิรอมฎอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
พื้นฐานหลักฐานของอิสลามเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐาน5ประการ
ครับผม
ประการที่1ก็คือการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์
ครับผม
ประการที่2คือการละหมาดฟัรดู5เวลาประการที่3ก็คือ การบริจาคทาน
ครับผม
ประการที่4ก็คือการไปทำฮัจญ์
ครับผม
ที่บัยตุลลอฮ์ประการสุดท้ายก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
นั่นคือหลักฐานในเรื่องการถือศีลอดในส่วนของอัลหะดีษ
นะครับ ซึ่งนักวิชาการเนี่ย สอดคล้องกันไม่มีนักวิชาการคนใดที่ มีการขัดแย้งกันเลยทุกนักวิชาการเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับผม
ที่ มุสลิมทุกคนที่มีความสามารถมีเงื่อนไขครบถ้วนสมบูรณ์จำเป็นจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ยกเว้นจะมีข้อผกผันในรายละเอียด
อ๋อ
ของ
ซึ่งเราจะได้พูดกันในเทคถัดไปอินชาอัลลอฮ์ครับครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับในช่วงของห้องเรียน
ฟีเจอร์ไป ใน
SASANA ในวันนี้นะครับก็ได้พูดคุยกันถึงบัญญัติอิสลามที่เกี่ยวข้องกับการลงฟัรดูในการถือศีลอดในช่วงของเดือนรอมฎอนท่านอาจารย์สมทวีมานวงศ์หัวหน้าหมวดอิสลามศึกษาก็ได้ชี้แจงแถลงไขนะครับในเรื่องของหลักฐานจากอัลกุรอานหลักฐานจากอัลหะดีษนะครับที่เรามีความจำเป็นจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างไรและมีฟะดีละห์มีประโยชน์อย่างไรสำหรับวันนี้ห้องเรียน SASANA นะครับ ก็ต้องจากลากันไปนะครับผมและอาจารย์สมทวีมานวงศ์ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มีคนเคยบอกว่าคำตอบช่วยให้เราหายสงสัย แต่คำถามคือเหตุผลที่สอนให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป อยู่อย่างมีความหมาย เพราะที่นี่สอนให้เราเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่โลกค้นหา เราเปิดสอนหลายสาขาและสอนศาสนาควบคู่สามัญที่สำคัญ เราสอนให้ทุกคนเป็นคนเก่งและเป็นคนดีไปพร้อมๆกัน ที่นี่ทุกหลักสูตรมีการสอนภาษาอาหรับควบคู่ มีทุนการศึกษาหาความรู้หลายแบบให้เราก้าวต่อ ทั้งระดับปวช ปวส สาขาการบัญชี การขาย คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และการประชาสัมพันธ์ เรามีรุ่นพี่เก่งๆ กับงานดีๆ และมีแสงสว่างแห่งอนาคตที่ดีรอเราอยู่ เพราะเราตระหนักดีว่าการศึกษาที่ไม่สร้างให้คนมีจริยธรรมนั้น ไม่เรียกว่าการศึกษา อีกหนึ่งความเข้มข้นของคุณภาพการศึกษา จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนบริหารธุรกิจ
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของกิจกรรมท้ายคาบวันนี้นะครับกับรายการ SASANA RAMADAN ในวันนี้เราก็มีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมมาร่วมสนุกกันด้วยกับการตอบคำถาม ซึ่งเราจะมีคำถามนะครับเอาเกร็ดความรู้จากในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็คือห้องเรียนศาสนาท่านผู้ชมท่านใดที่ตั้งใจรับชมติดตามชมรายการของเราก็จะมีความรู้นะครับความเข้าใจและก็สามารถที่จะตอบคำถามของเราได้และเรามีรางวัลครับอาจารย์ณัฐวุฒิครับที่จะมอบให้กับผู้ที่ตอบคำถามถูกต้องถึง3ท่านแรกเลยทีเดียวสำหรับคำถามในวันนี้อาจารย์ณัฐวุฒิครับคืออะไรครับ
ใช่ครับ ครับผมวันนี้เราเป็นวันแรกนะครับขออนุญาตบอกกติกาในการตอบนิดนึงนะครับซึ่งวิธีการเข้าร่วมสนุกก็ง่ายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถคลิกที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดอยู่เลยนะครับจะมีลิงก์ให้ท่านได้กดเข้าไปเพื่อตอบคำถามนะครับโดยคำถามประจำวันนี้นะครับเป็นเนื้อหาจากห้องเรียนศาสนาเกี่ยวกับบัญญัติการถือศีลอดครับคำถามก็คือการลงบัญญัติการถือศีลอดนะครับ ถูกลงไว้ในซูเราะห์ใดอายะห์ที่เท่าไหร่ครับ
การลงบัญญัติการถือศีลอดถูกลงไว้ในอายะใดซูเราะห์ที่เท่าไหร่นะครับซูเราะห์
ครับ ซูเราะห์ใด ครับ ซูเราะห์ใดอายะห์ที่เท่าไหร่ครับ
ชื่อซูเราะห์ โอเคซูเราะห์ใดอายะห์ที่เท่าไหร่
ครับผม
ท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามชมในช่วงของห้องเรียนศาสนาสามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการของเราเข้ามาได้3ท่านแรกที่ตอบถูกต้องนะครับในรายการของเราชื่อจะประกาศในวันถัดไป
ใช่ครับ
นะครับคือผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลจากรายการของเรานะครับแล้วก็มีอะไรครับท่านอาจารย์ณัฐวุฒิครับ
ครับผม ครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านผู้ปกครองท่านใดหรือนักเรียนนักศึกษาคนใดนะครับที่กำลังจะจบการศึกษาในระดับม.3 ม.6 หรือปวชนะครับสามารถมาสมัครเรียนกับเราได้นะครับในวิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนาบริหารธุรกิจยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้ในด้านสายอาชีพและก็ศาสนาไปพร้อมๆกันครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอจากลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณเคยรู้สึกหลงทางไหม หรือบางครั้งที่เรามักตั้งคำถาม แต่ยังไม่สามารถหาคำตอบที่เหมาะกับสิ่งเหล่านั้นได้ เขาว่ากันว่า 3 สิ่งที่ทำให้เรา move on ให้กับชีวิตตัวเองได้ดีที่สุดคือ ความชอบ ความสนใจ และความถนัดที่แตกต่างกัน เพราะในแต่ละเส้นทาง คุณอาจเจอกับคำตอบที่ใช่ อย่างที่พวกเราค้นพบที่นี่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนาบริหารธุรกิจ
พูดถึงเดือนรอมฎอนก็สมควรที่เราจะได้รู้ ว่าชื่อของเดือนรอมฎอนนี้มีมาอย่างไร ก็มีการเรียกใหม่ว่าเป็นซาฮิดอันนี้ก็มีชื่อเหมือนกันนะครับ
ให้อาจารย์อธิบายถึงความสำคัญของอัลกุรอานกับเดือนรอมฎอนหน่อยครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าแท้จริงเดือนรอมฎอนนั้นนะครับคือเดือนที่อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมา ฮุดัลลินนัสเพื่อเป็นทางนำให้กับมวลมนุษย์